สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีของดีสวยๆ สภาพสวย1ใน100เลยครับคันนี้ ทรงหรูดูดี กว้างขวางนั่งสบายออปชั่นครบครับกับ TOYOTA CAMRY 2.4Q ท็อปสุดปี 2004 ครับ รถสวยสีสันเงาฉ่ำแวบๆเลยครับ ใครสนใจหาไว้ใช้งานนะครับ ทรงหรูดูดีมีระดับ 159,000 บาทนะครับ รถอยู่เมืองทองธานีนะครับ โทรอยู่นี่ไลน์อยู่นี่ โทรได้เลยครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ กับทรงหรูๆแบบนี้นะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้เลยครับ รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเช็คมาทุกระบบพร้อมขายพร้อมขับเอกสารพร้อมโอนนะครับ รถสวยครับ ซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นทุกจุดนะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์สุดๆแล้วครับ สีสันเงาฉ่ำดำดุแบบนี้นะครับ ลองชมดูได้นะครับ คันนี้ Airbag 4 ใบ Center Lock Airbag ABS Disc Brake เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แอร์หลังม่านหลังไฟฟ้าครับ ดูความเงางามของสีนะครับ เห็นก้อนเมฆเลยนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ ใครสนใจหารถทรงหรูๆนะครับ Camry เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ ในราคา 100,000 กลางๆนะครับ 159,000 บาทนะครับ กับทรงหรูกว้างขวางนั่งสบาย เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นทุกจุดนะครับ ช่วงล่างโดดหลุมไม่มีละไม่มีดังแน่นอน รถสวยสภาพนี้นะครับ มีแอร์หลังเย็นทั่วถึงสะดวกสบายกว้างขวางนั่งได้หลายคนแน่นอนครับ ทรงหรูดูดีเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า เรือนไมล์3สีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เช็คชมดูรถตรวจสอบทดลองขับได้เลยครับ อยู่ที่เมืองทองธานีนะครับ รถสวยเช็คและคัดมาเรียบร้อยนะครับ โดยรวมคือสวยมากครับ ซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรครับ ดูแลมาทุกระบบใช้งานได้ทันทีครับ กว้างขวางทรงหรูๆแบบนี้นะครับ เจรจาต่อรองกันดูนะครับ ก็ 159,000 บาทนะครับ ครั้งที่ออกมาใหม่ๆ รุ่นนี้น่าจะมี1.5 ล้านนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ราคาต้องบอกว่าดีงามมากๆนะครับ การซ่อมบำรุงดูแลต้องบอกว่ารุ่นนี้อึดถึกทนจริงๆนะครับ เข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Camry ครับ ACV 30 ACV 31 ประมาณนี้นะครับ ท่านจะได้ข้อมูลการซ่อมบำรุงและอู่ที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่ง เข้าไปศึกษาได้เลยครับ ในราคาแสนกลางๆท่านทรงหรูแบบนี้นะครับ กว้างขวางนั่งสบาย ออปชั่นล้นครับสำหรับราคานี้ต้องบอกว่าดีงาม ใครที่ชอบเข้าใจสนใจหาเอาไว้ใช้งานนะครับ ได้สภาพได้ราคาได้คุณภาพของ Toyota และก็ราคาดีงามครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ทรงหรูๆแบบนี้นะครับ เอาไปใช้งานนะครับ ใช้งานมาแล้ว 290,000 กิโลเมตรนะครับ แต่ต้องบอกว่าดูแลมาดีมากๆนะครับ เจ้าของเดิมถือว่าใช้งานดีดูแลดีรักรถมากๆ มาดูด้านหน้าด้านหลังนะครับ ต้องบอกว่าภายในของกระโปรงนี่ต้องบอกว่าแทบจะไม่ได้วางของเลยนะครับ สวยมากๆนะครับสำหรับพรมเกาะไม่มีชนหนักตัดต่อแน่นอนน็อตหน้าน็อตหลังนี่ไม่ขยับเลยนะครับใครที่ชอบสนใจอยากได้ไปใช้งานนะครับฝากไว้พิจารณากระทืบซับกระทืบไลค์ได้เลยครับรับรองว่าสวยจริงครับขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับหวังว่าคันนี้จะเป็นตัวเลือกหลักๆให้กับสมาชิกที่ชอบ Camry นะครับปี 2004 ครับกับทรงหรูๆออปชั่นครบแบบนี้นะครับในราคา 159,000 บาทนะครับแจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับน็อตไม่ถอดฝาไม่ขยับนะครับใครที่สนใจอยากได้รถทรงหรูๆในราคาแสนกลางๆไว้ครอบครองนะครับใครที่ชอบนะครับต้องบอกว่าอึดจริงครับเครื่องรุ่นนี้สำหรับผมประสบการณ์ในการใช้ Camry ตัวนี้ก็ประมาณ 1-2 ปี และผมใช้รถติดแก๊สนะครับใช้เยอะด้วยเดินทางเนี่ยกรุงเทพสุวรรณภูมิไปกับก็มีสุวรรณภูมิพัทยาสุวรรณภูมิหัวหินหรือ ตามแต่ลูกค้าจะจ้างครับเพราะว่าผมรับนักท่องเที่ยวต่างชาติครับก็ไปเที่ยวหมดนะครับกรุงเทพกาญเขาใหญ่หัวหินระยองพัทยาไปหมดครับใช้รถเยอะนะครับมันขึ้นอยู่กับการดูแลครับและรุ่นนี้ผมบอกเลยเครื่องนี้อึดถึกทนและความหรูหรามีใครที่สนใจนะครับอยากได้ไปใช้งานก็เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ครับในแฟนเพจแฟนคลับของ Camry นะครับได้ข้อมูลแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการซ่อมบำรุงอะไหล่หรืออู่ที่ไหนช่างที่เชี่ยวชาญเก่งๆก็เข้าไปศึกษาได้เลยครับต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับกับทรงหรูออปชั่นแบบนี้นะครับมีมาให้เลือกมีมาให้ชมนะครับ 159,000 บาทสนใจโทรเจรจาสอบถามนะครับเบอร์โทรก็อยู่ด้านหน้านะครับหรือจะคลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับและรูปมีมาเยอะนะครับใครชอบดูรูปต่อได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับคลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมคลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะหารถสวยๆทรงหรูๆมาฝากสมาชิกอีกนะครับ